ยังอยู่กันที่เรื่องราวแวดวงของสาธารณสุขนะครับแต่ว่าไปกัน ที่ทางด้านรัฐมนตรีของทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับก็คือภูมิใจไทยแล้วก็ทางด้านพรรคประชาธิปัตย์คือถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของร่างกฎหมายกัญชากัญชงนั้นก็มีการถูกลงมตินะครับให้มีการถอนร่างกฎหมายออกไปก่อนเพื่อที่จะทบทวนโดยหนึ่งในพรรคที่มีการลงมติให้ถอนร่างออกไปก่อนก็คือทางด้านพรรคประชาธิปัตย์ทีนี้มันก็เลยมีการให้จับตาดูรอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็คือภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าล่าสุดเกิดภาพนี้ขึ้นมาครับ เห็นแล้วเป็นยังไงฮะยิ้มแย้ม
อืมดูภาษากายสิเออ
มีการโอบไหล่ นะฮะภาพเนี่ยปรากฏออกมาภาพหนึ่งเนี่ยหลายคนก็บอกว่าแหมมันก็ตีความได้หลากหลายนะครับเป็นภาพของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เพจไลฟ์อนุทินโพสต์พร้อมข้อความระบุว่าพรรคส่วนพรรคงานส่วนงานครับถึงพรรคภูมิใจไทยจะถูกพรรคประชาธิปัตย์ยกมือคว่ำร่างพรบกัญชาจนก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วกระทรวงสาธารณสุขจะไปอย่างไรต่อไปครับเพราะว่ารัฐมนตรีอยู่ภูมิใจไทยแต่รัฐมนตรีช่วยมาจากพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองคำตอบคือเรื่องงานไม่มีปัญหาครับ นอกจากข้อความชวนคุณผู้ชมสังเกตภาษากายด้วยฮะอย่างที่เห็นไปแหมสีหน้าสีตาเนี่ยนะครับอย่างทางด้านของคุณอนุทินเนี่ยก็ยิ้มแย้มแววตานี่ก็ยิ้มไปด้วยโอบไหล่และที่สำคัญนะฮะชูนิ้วโป้ง
ชู ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรบางคนเห็นแล้วก็บอกว่าพรรคร่วมไม่มีปัญหาแต่บางคนบอกว่าแหมมันได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้
อืม ทำไมคะ
กลิ่นคล้ายๆกับมันจะมีคนย้ายพรรคหรือเปล่า
อุ้ย
ก็ยิ้มแย้มกันสักขนาดนี้นะครับนอกจากนี้เมื่อผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อขอสัมภาษณ์นายอนุทินแต่ปรากฏว่าปลายสายเป็นเสียงของนายสาธิตรับสายและบอกว่าผมอนุทินเองครับ
สนิทมากเวอร์
รับโทรศัพท์แทนกันด้วย
ค่ะ
นะฮะจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะระหว่างนายอนุทินและนายสาธิตก่อนที่จะวางสายไปอ้าวสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะได้สัมภาษณ์หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมเข้าร่วมงานในพิธีรับมอบห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งภายหลังก็ถูกนักข่าวถามในงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ
เห็นตอนกอดกันนะว่า พอผมเจอท่านรัฐมนตรีช่วยผมกอดเสมอท่านน่ารักท่าน อาทิตย์ที่แล้วท่านดูน้ำท่วมอยู่ที่ระยองตลอด นะครับ
นักข่าวหลายคนยังไม่เห็นภาพตอนกอดกันเลยอะค่ะ
โอ้โห แฟนกันเขาไม่กอดกันให้คนอื่นดู
การทำงานในสาธารณสุขจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ผมเคยมีปัญหาอะไรกับท่านรัฐมนตรีช่วยเรา ผมก็เรียกท่านพี่ท่านก็เรียกผมพี่
ขณะที่ทางด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์รู้หน้าที่ดีไม่ต้องกังวลกับดุลพินิจการทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลครับก็จะต้องยึดประโยชน์สูงสุดของบ้านเมืองแม้บางปรากฏการณ์อาจจะต้องตัดสินใจโดยไม่ใช่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็ตามครับ
ในศึกเลือกตั้งครั้งหน้านะคะถึงกับมีคนแซวพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันนะคะเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยมีความท้าทายไม่น้อยทีเดียวแม้เลขาธิการพรรคอย่างคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนจะเดิมพันด้วยอนาคตทางการเมืองก็ตามแต่ถ้าเราสังเกตดูคู่แข่งในสนามโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยหลายพรรคทยอยแวะเวียนไปหาเสียงเรียกคะแนนนิยมต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐค่ะรอบที่แล้วก็กวาดไป13ที่นั่งหรือพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ก็ย้ายมาจากประชาธิปัตย์นั่นแหละรวมไปถึงภูมิใจไทยที่ประกาศขอตอกเสาเข็มไปเรื่อยๆเรียกว่างานนี้ไม่ง่ายจริงๆนะคะ ซึ่งการแข่งขันในสนามนี้นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และสสบัญชีรายชื่อของพรรคระบุค่ะว่าขอให้รอดูผลการเลือกตั้งเชื่อว่าภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนยึดมั่นอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ซื้อเสียงพร้อมขอให้ประชาชนรักษาอุดมการณ์เดิมอย่ายอมให้ใครมาซื้อได้ ส่วนสมาชิกที่ยังอยู่กับพรรคหากเป็นไปได้ก็ขออย่าย้ายพรรค เพราะว่าพรรคที่จะไปเนี่ยอาจจะเป็นเพียงพรรคเฉพาะกิจเท่านั้นซึ่งมีหลายคนเข้ามาปรึกษาเหมือนกันก็เลยให้ข้อคิดไปว่าคิดให้ดีการไปอยู่พรรคเฉพาะกิจเพียงชั่วคราวเมื่อเสร็จภารกิจแล้วพรรคก็ล้มไปแต่เมื่อมีความจำเป็นจะต้องไปอันนี้ก็ห้ามไม่ได้ค่ะ สำหรับกระแสข่าวย้ายพรรคล่าสุดมีรายงานว่านางศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และสามีก็คือนายรังสรรค์รัศมีฤกษ์เศรษฐ์เป็นอดีตนายกอบจ.กาญจนบุรีทั้งสองคนนี้เตรียมจะลาออกไปลงสมัครสสเขต 5 จังหวัดกาญจนบุรีส่วนสามีเนี่ยจะไปลงบัญชีรายชื่อในนามพรรคเพื่อไทย ล่าสุดคุณศรีสมรชี้แจงแล้วนะคะยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆมาทาบทามพูดคุยจริง พรรคอื่นๆเนี่ยพรรคไหนคุณศรีสมรบอกว่าอย่างเช่นภูมิใจไทย
ครับ อ๋อ
แต่เธอบอกว่ายังไม่ตัดสินใจและไม่ขอพูดอะไรมากกว่านี้เพราะสถานการณ์ทางการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนและต้องฟังเสียงคนในพื้นที่ด้วยค่ะ
สำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าจับตาในสัปดาห์นี้ต้องจับตาไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วันนี้เนี่ยนะครับจะมีการพิพากษาคดีโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน 396 แห่งทั่วประเทศสมัยที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับคดีนี้ก็ต่อสู้กันมานานกว่า 10 ปี ซึ่งทนายความของนายสุเทพออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่านายสุเทพจะเดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาลด้วยตัวเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียว